เบิดเว้นเอาโลด
สวัสดีจ้า
อาชีพเสริมซั่นเดะ เอ้า เฮ็ดอิหยังแหน่ล่ะ
เจ้โฮมมาแล้วค่ะ มื้อนี้ช่วงบ่ายแล้วค่ะ
ก็ลงทุนนั่นตัว
อันมี FC เพิ่นถามว่ายายโฮมบ้านแล้วเหรอไป
เอาไปลงทุน
ถ่ายให้เบิ่งแหน่สั่นยายโฮมก็สิถ่ายเบิ่งอันนี้ก็บ้านพอเพียงนะคะ
คันมึงไปซื้อ
บ้านสวนพอเพียงนะคะ <laughs> หลังน้อยๆจ้าสำหรับอยู่ผู้เดียวนะคะ ตามงบค่ะ งบบ่หลายค่ะ
ซื้อเหรียญบิต
แต่ว่าอยากอยู่ค่ะ
อิหยังซั้นอาชีพ
อันนี้แล้วเด้อจ้าค่ะ
ก็ซื้อเลขนั่นเด้บักห่ามึง
แล้วค่ะแล้วค่ะนี่ค่ะอันนี้แล้วค่ะ ข้างนอกจะเป็นสีฟ้านะคะ ข้างนอกจะเป็นสีฟ้า อันนี้หน้าบ้านนะจ้านี่ค่ะ ข้างในจะเป็นสีชมพูนะจ้า เพราะว่า
ตั้งใจฟัง
ยายโฮมมักสองสีเลยเลือกบ่ได้เลยตัดสินใจเอาสองสีทั้งหลานหลานเลือกให้นะคะ
เสริมผัดแม่นซื้อเลข
เอาก็แม่น
อันนี้หน้าบ้านนะจ้า
หาเงินมาได้แล้วก็ปุ้งใส่โลดแล้ว
แล้วเป็นจั่งใดล่ะ
อันนี้จักรยานนะจ้านี่จักรยานคู่ใจ
มาสามงวดแล้ว
ก็มีวิทยุฟังเป็นหมู่นะค่ะอยู่เป็นหมู่ค่ะ
แต่ว่า
อันนี้หน้าบ้านนะจ้า
การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงเป็นธรรมดา
อันนั้นก็สิเป็นอันครัวยายโฮมนะจ้าครัวค่ะครัวแบบครัวลูกทุ่งนะคะนี่ค่ะ
เอาเบอร์มาเอาเบอร์มา
เป็นกระท่อมนะคะเป็นครัวลูกทุ่งนะคะครัวแบบบ้านนอกบ้านนานะจ้านี่ค่ะยายโฮมก็กำลังนึ่งข้าวนะคะอันนี้ตอนนี้ก็กำลัง 16 นาฬิกานะคะ
ข่าวจิกหลิกจอกหลอกกับทีมงานนกกระจอกข่าววงเล็บบันเทิง แจ้งข่าวปรับราคาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดี
ฟังวิทยุเป็นหมู่ค่ะ สิพาไปเบิ่งข้างในบ้านนะจ้า
ทริปเปิลดีโกบรรจุในกล่อง
พาไปเบิ่งข้างในบ้านนะจ้า อันนี้ก็เป็นกระเบื้องนะคะ กระเบื้องสีชมพูด้านหนึ่ง สีอันเขียวด้านหนึ่งนะจ้าอันนี้ก็จะเป็นที่นอน ก็จะรกจักหน่อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะแป้งของยายโฮมนะคะ ค่ะยายโฮมก็สินอนมักนอนข้างนอกนะคะเพราะว่าข้างในมันมืดยายโฮมก็เลยบ่ค่อยเข้าไปนะคะ หน้าหนาวจั่งสิเข้าข้างในนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างกระจกอันนี้ไฟโซลาร์เซลล์นะคะเพราะว่าไฟบ่ทันเข้ามาค่ะ ทางบนก็เป็นฝ้ายายโฮมใช้ฝ้าอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นในห้องนะคะ ค่ะเปิดไฟก็สิเป็นห้องพระนะคะนี่ค่ะ ห้องนอนจ้ะก็จะรกจักหน่อยเพราะว่ายายโฮม <laughs> บ่ทันมีเฟอร์นิเจอร์บ่ทันมีตู้อิหยังนะคะ ก็อยากไล่ให้เบิ่งนะคะอยากถ่ายให้เบิ่งเพราะว่ายายโฮมอยู่จั่งใดกินจั่งใดนะคะช่วงนี้ก็ ตายายเป็นผู้เอาข้าวมาส่งนะคะเพราะว่ายายโฮมก็บ่ค่อยเข้าในบ้านนะคะอันนี้เป็นในห้องนะคะนี่ค่ะเป็นในห้องนะคะ นี่ค่ะเป็นในห้องค่ะ นี่ค่ะ หัวบ่อนะยายโฮมก็สินอนอยู่นอกนี่ล่ะค่ะ ส่วนมากยายโฮมก็สินอนอยู่ข้างนอกเลยค่ะ นี่ค่ะเพราะว่ายายโฮมก็ไลฟ์ไปหลายเที่ยแล้วแต่ว่าเพิ่นคอมเมนต์มาว่ายายโฮมถ่ายบ้านให้เบิ่งแหน่ก็เลยถ่ายอีกแล้วค่ะ เป็นบ้านพอเพียงนะคะ บ้านสวนพอเพียงนะคะ ก็อยากเฮ็ดใหญ่กว่านี้อยู่ค่ะ แต่ว่างบมันบ่มี <laughs> อันนั้นเป็นห้องน้ำนะคะเราก็จะบ่ถ่ายห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำสีชมพูหวานแหววนะคะ อันนี้ก็เป็น ระเบียงนอกบ้านค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นนอกบ้านนะคะเนี่ย นอกบ้านจะเป็นสีฟ้าหมดนะคะ อันนี้ก็ข้างบ้านเราค่ะข้างบ้านยายโฮมนะคะ เพื่อนบ้านเพิ่นพอได้เอิ้นใส่กันนะคะ เจ้าก็มีโซลาร์เซลล์พร้อมนะคะใช้แสงสว่างโซลาร์เซลล์ค่ะ ติดรอบบ้านเลยค่ะ เพราะว่าเรากัน มันมืดยามกลางคืน อันนี้สวนหลังบ้านนะคะ สวนหลังบ้าน เป็นบ้านชั้นเดียวเด้อค่ะค่ะ บ้านชั้นเดียวค่ะ แล้วก็สิมีต้นไม้ ต้นไม้บ่ได้ปลูกไว้แต่ทีแรกเด้อค่ะพะนะโอ้ปลูกไว้แต่ทีแรกก็เลยบ่อยากย้ายมันค่ะ เพราะว่าเสียดาย ตอนยังบ่ทันเฮ็ดบ้านก็ ปลูกไว้แต่ตอนยังบ่ทันเฮ็ดบ้านพู้นเด้อค่ะ นี่ค่ะ เป็นธรรมชาติเด้อค่ะนี่ค่ะ ธรรมชาติเลยค่ะนี่ อยู่แบบธรรมชาติเด้อค่ะ นี่ค่ะยายโฮมก็เอาผักบุ้งขาวมาปลูกค่ะ ผักบุ้งสีขาวมาปลูกไว้ อันนี้ก็จะเป็นหนองปลา หนองปลารอบบ้านนะคะ หนองปลารอบบ้านเลยค่ะนี่ ค่ะ ก็สิต้นม่วงต้นแคนะคะ อย่าเพิ่งลายตาเด้อค่ะ มื้อใดยายโฮมบ่อยากอาบน้ำยายโฮมมักบรรยากาศข้างนอกยายโฮมก็สิมาอาบน้ำอยู่โอ่งนี่เด้อค่ะ อาบน้ำอยู่โอ่งนี่เพราะว่ายายโฮมไดเอาค่ะ ใช้เครื่องไดน้ำเข้ามาเลยค่ะนี่ โอ่งสองหน่วยค่ะ อาบอยู่ข้างนอกเลยค่ะ อันต้นละมุดยังไม่ใหญ่ เทิงเว้าไทยเทิงเว้าลาว <laughs> สไตล์ยายโฮมนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนแลงนะคะ เพิ่นบอกยายโฮมว่ารีวิวบ้านให้เบิ่งแหน่ก็ยายโฮมก็รีวิวแล้วเด้อจ้า ก็บ้านหลังน้อยๆที่แรกบ่อยากรีวิวดอกค่ะอยากอายเพิ่นแต่ว่าเรามีหยังเราก็ภูมิใจนะคะ มีเท่าไรก็พอเพียงเท่านั้น มีแบบมีเจ้าของมีก็พอใจหยังสิเว้าหยังก็เว้าบ่ถูกนะคะ คือว่าเราพอใจในสิ่งที่เรามีจั่งซี้แหมค่ะ ทางพู้นก็สิเป็นทุ่งนาหมดเด้อค่ะนี่ค่ะ อันนั้นเป็นถนนค่ะ ถนน แล้วมีคลองพร้อมนะคะนี่คลอง เลยไปก็เป็นคลองนะคะ ถนนรอบ จะเป็นนาก็ได้นะคะเพราะว่านา อันนี้บ้านสวนนะคะ บ้านสวนเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะ ก็ตามนี้แหละค่ะได้ส่ำนี้ค่ะ เหลือแต่ตู้เย็นอิหยังก็ทันได้มีนะคะตู้เสื้อผ้าก็ยังทันได้มีค่ะ เพราะว่าอยู่ในบ้านเราจะบ่เอาออกมานะคะ อยู่ในบ้านก็เอาไว้ในบ้านเลยค่ะ เพราะว่าเรามาเฮ็ดใหม่เราก็ซื้อใหม่เลยค่ะ ซื้อใหม่เลยนี่ค่ะในบ้านเดี๋ยวเราก็นอนอยู่นี่ล่ะค่ะนอนข้างนอกบ่เข้าในห้องนะคะ <laughs> ค่ะ อันนี้เป็นข้างบ้านนะจ้ะ จักรยานคู่ใจอีกแล้วขาดบ่ได้นะคะจักรยานเพราะว่าเจ้โฮมขี่มอเตอร์ไซค์บ่เป็นเด้อค่ะเว้าให้ฟังเลยว่าเอ้าเจ้โฮมเป็นหยังจั่งบ่ขี่มอเตอร์ไซค์อะเจ้โฮมขี่บ่เป็นค่ะมอเตอร์ไซค์ก็มีอยู่ค่ะแต่ว่า เจ้โฮมขี่บ่เป็นก็เลยเอาบ่ขี่จักเทื่อย้านค่ะเป็นผู้เฒ่าสมัยเก่าเด้อค่ะแบบบ่กล้าขี่จักรยานอิหยังจั่งซี้แหมค่ะโอ้บ่กล้าขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> โอ๊ยเว้าผิดเว้าถูก <laughs> อีกแล้วว่าสิมาเว้าผิดอีกแล้วอันนี้เป็นต้นนางกวักนะคะ <laughs> นางกวัก เจ้โฮมก็สิปลูกหาต้นไม้มาปลูกเด้อค่ะ ก็สิเทิงของกินเทิงต้นไม้มงคลเทิงของกินนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายหลายรอบแล้วค่ะถ่ายวนอยู่นี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้โฮมลำเพลิน Official นี้ด้วยจ้านี่ค่ะ ต้นไม้เจ้โฮมค่ะ สวยปะค่ะกำลังสีงามค่ะ ขอบคุณมากมายคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อค่ะขอบคุณมากมายที่เข้าชมคลิปเจ้โฮมลำเพลิน Official ถึงสิน้อยสิหลายบ่ใช่ปัญหาเด้อค่ะขอบคุณมากมายค่ะ